สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับ Super God Gene ตอนที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ชื่อตอนว่าสังหารปีศาจยักษ์ ในตอนที่แล้วก็กำลังสนุกเลยนะครับ เพราะว่าหานเซินนั้นกำลังไล่ตามข่านที่กำลังจะหลบหนีไปนะครับ โดยข่าวปี๊ดที่รวดเร็วมากๆนะครับ มาลุ้นกันว่าหานเซินน่าจะจัดการกับข่านได้หรือเปล่าครับ ไปฟังกันเลยครับ มันเร็วขนาดนั้นได้ยังไงกันน่ะ ข่านอุทานออกมา แต่ก่อนที่เขาจะทันรู้ตัว มันก็สายเกินไปแล้ว เพราะหานเซินตามเขามาจนทัน โดยการขี่คาวบิสสีแดง ดวงตาของข่านเปลี่ยนเป็นสีม่วง และเขาสีม่วงของเขา ก็ลุกไหม้เหมือนกับเหล็กสีแดง พร้อมกับปลดปล่อยแสงสีม่วงออกมา กล้ามเนื้อของข่านเริ่มปูดขึ้นมาจนกระทั่งชุดเกราะที่เขาสวมใส่อยู่แตกกระจาย ในชั่วพริบตาร่างมนุษย์ปกติของเขาก็เติบโตกลายร่างเป็นยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัว เส้นเอ็นของข่านบิดเบี้ยวอยู่ใต้ผิวหนังราวกับงู และผิวของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงที่ดูแปลกประหลาด เส้นผมของเขายาวขึ้นจนเกือบจะถึงเท้า ความกดดันอันน่ากลัวแพร่กระจายออกมาจากร่างกายของข่าน ราวกับว่าเขาเป็นเทพเจ้าที่เหี้ยมโหดจากสมัยโบราณ ตูม ข่านชกเข้าใส่หานเซินและพลังมารนภาก็เริ่มครอบงำหานเซิน ข่านในร่างยักษ์ทรงพลังขึ้นอย่างมาก ตอนนี้เขาเหนือยิ่งกว่ามาควิดคนไหนๆ ในร่างนี้เขาสามารถฆ่ามาควิดส่วนใหญ่ได้ และด้วยความแม่นยำของพลังมารนภา เขาก็ไร้เทียมทานเมื่ออยู่ต่อหน้ามาควิด ในร่างปีศาจยักษ์ การโจมตีของเขาไม่สามารถป้องกันหรือหลีกเลี่ยงได้ เขาดูเหมือนกับศัตรูที่ไร้เทียมทานอย่างแท้จริง ในด้านความแข็งแกร่งนั้น ข่านในร่างปีศาจยักษ์เทียบได้กับความเร็วของเจ้าคลาวบีสสีแดง แต่พลังแบบนั้นไม่ได้มีความหมายอะไรต่อหานเซิน เขาใช้ศาสตร์ตงเสวียน และเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นลำดับโครงสร้าง เขาทำลายพลังมารนภาที่เข้ามา และด้วยความเร็วของเจ้าคลาวบีสสีแดง มันก็ทำให้เขาสามารถหลบหลีกการโจมตีของข่านได้สำเร็จ และเมื่อเป็นอย่างนั้น ตาดำของข่านก็หดเล็กลงไป เขาไม่ได้คาดคิดว่าจะมีอะไรที่สามารถหลบหลีกพลังมารนภาได้ นอกจากนั้นเขาก็ไม่มีเวลาจะดึงหมัดกลับมาเพื่อป้องกันอีกแล้ว เจ้าคลาวบีสสีแดงเป็นเหมือนกับสายฟ้า มันพุ่งผ่านคอของข่านไป ขณะเดียวกันหานเซินก็ใช้มีดเขี้ยวผีสิงฟันออกไป กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งของคานถูกตัดด้วยมีดลมปราณสีม่วงเข้มและเลือดก็เริ่มไหลทะลักออกมาราวกับน้ำตก แต่คอของคานมีขนาดใหญ่เกินไปทำให้บาดแผลที่หานเซินทิ้งไว้ เป็นเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นเมื่อเทียบกับขนาดตัวของปีศาจยักษ์แล้ว คานคำรามออกไป และกระหน่ำชกหมัดไปด้วยความหวังว่ามันจะสามารถถูกตัวหานเซินได้สักหมัด คานนั้นแข็งแกร่งเท่ากับมาร์ควิดคนหนึ่งจะสามารถแข็งแกร่งได้แล้วแต่ถึงอย่างนั้นพลังมารนภากลับไม่สามารถไปถูกตัวหานเซินได้เลยขาวบิสสีแดงบินวนรอบตัวของเขาราวกับสายฟ้า บนร่างของคานเริ่มมีบาดแผลมากขึ้นเรื่อยๆและในทุกบาดแผลก็ถูกปกคลุมด้วยมีดลมปราณสีม่วงเข้มซึ่งมันกำลังฉีกร่างของคานและทำให้เลือดไหลออกมามากยิ่งกว่าเดิม ปีศาจยักษ์คำรามออกมาและมันยังคงพยายามชกออกไปอย่างต่อเนื่อง ทำไมกัน ทำไมพลังมารนภาของข้าถึงไม่ได้ผล นี่มันเป็นไปได้ยังไง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพยายามทำดูเหมือนจะเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์หานส้นยังคงปลอดภัยมีดลมปราณออกมาเรื่อยๆและหลังจากที่โจมตีไปอีก สองถึงสาม ครั้งเจ้าขาวบีสสีแดงก็บินลอยตัวอยู่ตรงหน้าของคาน คานในตอนที่เจ้ารู้ว่าไผ่เดียวดายและข้ามาถึงดาวไนโกสเจ้าก็มีแผนจะใช้เหล่าไนโกสกำจัดพวกเราอยู่แล้วข้าพูดถูกต้องใช่ไหม หานเซินมองคานขณะที่พูดออกไป คานหันไปอีกทางโดยไม่พูดอะไรสักคำเขาต้องการจะหนีไป หานเซินเริ่มกวัดแกว่งมีดเขี้ยวผีสิงอีกครั้งและมีดลมปราณสีม่วงที่บางยิ่งกว่าเส้นผมก็ปรากฏขึ้นรอบๆตัวของคาน คานคำรามออกมาด้วยความโกรธ เขาพยายามปลดปล่อยพลังออกมาเพื่อตัดเส้นไหมที่กำลังรัดตัวของเขาอยู่ แต่ทว่าเขาประเมินประสิทธิภาพเส้นไหมของหานเซินต่ำเกินไปแม้แต่พลังอันมหาศาลของเขาก็ไม่สามารถเพียงพอที่จะทำลายพลังของมันได้การดิ้นรนของเขามีแต่จะทำให้พวกมันฝังลึกเข้าไปในเนื้อหนังของเขามากยิ่งขึ้น ฮันเซินโบกมีดเขี้ยวผีสิงขึ้นไปมาทำให้มีดเส้นไหมรัดแน่นยิ่งกว่าเดิม พวกมันตัดร่างปีศาจยักษ์ของคานเป็นชิ้นๆในเวลาไม่ถึงหนึ่งวินาที เศษเนื้อและเลือดกระจัดกระจายออกมาขณะที่หอกเลือดปีศาจและนกยูงโลหะถูกปลดปล่อยออกมาท่ามกลางร่างกายของคาน ฮันเซินเข้าไปเก็บหอกเลือดปีศาจและนกยูงโลหะมาแต่ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างสีม่วงปรากฏออกมาจากซากศพของคานซึ่งมันพุ่งหายไปในอวกาศอย่างรวดเร็ว นั่นคืออะไรกัน หานเซินขมวดคิ้วแสงสีม่วงนั้นรวดเร็วเกินกว่าที่หานเซินจะเห็นได้ว่ามันคืออะไรกัน แต่หานเซินรู้ว่า คานยังไม่ตาย มันเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคานเป็นซีโนเจเนอิกแต่เขาก็ยังไม่ได้ยินเสียงประกาศจากการที่ฆ่าคาน หานเซินค้นชิ้นส่วนยีนซีโนเจเนอิกในร่างใหญ่ยักษ์ของคาน แต่เขาก็ไม่สามารถหายีนซีโนเจเนอิกได้เช่นกัน แสงสีม่วงนั่นที่หนีไปคงจะเป็นยีนซีโนเจเนอิกของข่านไม่ผิดแน่ หานเซินไม่รู้ว่าข่านหนีไปได้ยังไง แต่ไม่ว่าจะยังไงตอนนี้เขาก็หายไปแล้วโดยเหตุนั้นหานเซินจึงเก็บหอกเลือดปีศาจกับนกยูงโลหะไปและเดินทางกลับไปยังดาวไนท์โกส ไผ่เดียวดายได้จับตัวเดยุคสลิปเลสเอาไว้และการก่อกบฏของเผ่าพันธุ์ไนท์โกสก็ถึงการสิ้นสุดลง เมื่อคนของปราสาทนภามาถึงพวกเขาก็พาเดยุคสลิปเลสและเหล่าไนท์โกสที่เหลือรอดกลับไปที่ปราสาทนภา หานเซินและไผ่เดียวดายหยุดการก่อกบฏของพวกเขาได้สำเร็จ ซึ่งทำให้พวกเขาทั้งสองคนได้รับรางวัลมากมายจากผู้อาวุโส นอกจากซีโน่ฟูอิดและสมบัติแล้วพวกเขายังได้รับโอกาสให้เข้าไปในตำหนักศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเลือกวิชาจีโน่ตัวใหม่ แต่ทว่าหานเซินยังไม่มีเวลาฝึกวิชาจีโน่อื่นเพราะตอนนี้เขาก็แทบจะไม่มีเวลาฝึกวิชาปราบมารแล้ว ดังนั้นมันไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องไปตำหนักศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้ หานเซินต้องการจะถามซีเหมินย่งหลายคำถามแต่ในตอนที่เขากลับไปที่ดาวไนโกสนั้น ซีเหมินย่งก็ได้หายตัวไปแล้ว แต่ทว่าชายคนนั้นได้ทิ้งหมายเลขสำหรับติดต่อเอาไว้บนก้อนหิน เมื่อกลับไปที่ปราสาทนภาผู้นำของปราสาทนภาก็เรียกตัวหานเซินไปพบ เขาจ้องหานเซินอยู่สักพักและในที่สุดเขาก็พูดขึ้นมา เจ้าไม่ใช่ศิษย์ของปราสาทนภาที่แท้จริงแต่ถึงอย่างนั้นเจ้าก็ทำประโยชน์ให้กับพวกเรามากมาย ถ้าเจ้าต้องการอะไร ข้าจะมอบคำขอที่เป็นอันสมควรให้กับเจ้า ท่านผู้นำท่านหมายความว่ายังไง ที่ว่าคำขอที่เป็นอันสมควร หานเซินไม่คิดว่าผู้นำของปราสาทนภาจะพูดด้วยความจริงใจเพราะเขาสามารถปฏิเสธคำขออะไรก็ตามที่หานเซินต้องการได้ด้วยการกล่าวอ้างว่า มันเป็นอะไรที่ไม่สมควร โดยผิวเผินแล้วมันอาจจะฟังดูดีแต่จริงๆแล้วมันค่อนข้างขี้เหนียว หมายความว่า ข้าจะพยายามตอบสนองสิ่งที่ข้ารู้สึกว่ามันสมควร ผู้นำของปราสาทนภาพูดพร้อมกับหลีตา หันเซินยักไหล่และคิดว่าผู้นำปราสาทนภาเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าเล่ห์เขาไม่ได้โมโหอะไรแต่เขาไม่แน่ใจว่าจะขอได้มากสักแค่ไหน เขาจะไม่ให้อะไรก็ตามที่มากเกินไปแต่เขาก็ไม่อยากที่จะได้อะไรที่น้อยเกินไปเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นเขาควรจะขออะไรดี หันเซินสงสัย จบไปแล้วนะครับสำหรับ Super God Gene ตอนที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับก็ปิดฉากการกบฏของเผ่าไนท์โกสไปได้อย่างสวยงาม ในส่วนของไผ่เดียวดายก็สามารถจับตัวดยุคสลิปเลสส่งให้กับเผ่านภาได้มันน่าเสียดายมากๆอย่างหนึ่งก็คือข่านนั้นรอดชีวิตออกไปได้แต่ก็ทิ้งสมบัติไว้หลายอย่างให้กับหานเซิน แถมผู้นำของปราสาทนภานะครับก็ชื่นชมหานเซินแล้วก็ไผ่เดียวดาย แถมออกปากด้วยนะครับว่าจะให้หานเซินขอสิ่งอันสมควรได้ ถึงมันจะดูเจ้าเล่ห์แล้วก็ขี้เหนียวไปหน่อยนะครับแต่สำหรับหานเซินของเราพอเทพทูไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่ๆรอติดตามชมกันในตอน สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับชื่อตอนว่าทำวิถีทางที่ถูกซ่อน ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับแล้วก็หากมีอะไรแนะนำติชมนะครับหรือว่าเสนอนิยายเรื่องใหม่ก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับเจอกันตอนใหม่ครับผม